ดีครับ อ๋อคุยเรื่องเอ่อ ซี จี นะฮะ หรือว่า
ใช่ วันนี้เรามาคุย
การตัดต่อเลยเองนั่นเองนะ
วันนี้เราคุยเรื่อง ซี จี นะฮะ ก็ตามนั้นนะครับผม เพลงที่เปิดไปเมื่อเริ่มนะครับผม เป็นเพลงของ เออ ใครวะ แป๊บหนึ่ง
มีการแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะอย่างที่บอกนะฮะวันนี้
ครับ
LIVE นะฮะแจกเกมฟรีหนึ่งเกมนะฮะ
ใช่ เอาไป เอาไปเล่นกันได้เลย
ใช่ฮะแต่ผมเล่นไม่ได้เพราะสาเหตุไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ
อืม
เพราะว่ามันติดตั้ง
Fox Stevenson.
Microsoft ดอท เน็ต
ใช่ครับผม
Framework เนี่ย
มันมีปัญหาเหรอ คือเกมที่เราจะแจกก็นะครับผม
ใช่ฮะ
ใครที่เข้ามาดูเนี่ย ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อาจจะมีกิจกรรมแจกเกมอะไรแบบว่า ถามนู่นถามนี่นะฮะ ก็สามารถรอได้นะผมแจกเกมนะครับ ก็สามารถรอดูกันได้ แต่ว่าเขาพูดเลยว่าเกม <coughs> เพลงที่เพิ่งเปิด เพลงที่เปิด เพลงที่เปิดตอนเริ่มนั่นน่ะ ชื่อเพลงว่าของ Fox Steve Sun ป่ะ เป็น
อ่ะ
All This Time นะครับผม เป็นของเขาเป็นนักแบบพวกรีมิกประมาณ Skrillex อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นแนวเพลง Skrillex แต่ว่ามีการรีมงรีมิกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็นั่นคือสไตล์เพลงนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีคำถาม มาถามอยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะขอสรรหาแคมชามมาก่อน แต่คำถามที่เรามาถามครั้งเนี้ยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลย บอกก่อน อืม อยู่ไหนวะ โอ้ย ไปเปิดเพลง โอเค ก็ คือตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะมี เราจะมีแบบว่าคำถามนะฮะ ถามว่าเรื่องเกี่ยวกับรายการเนี่ย ใครตอบถูกก็รับเกมไปเลยนะฮะ ซึ่งเกมก็ตามชื่อที่ขึ้นนะผม
Yet Another ไอ้ Yet Another นะฮะซอมบี้
เย้เออ Zombie Defense ใช่ปะ
ใช่
อืม นั่นแหละ
อ่านว่า
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่าไว้สำหรับแบบเป็นเกมที่ผมเล่นๆคือมันจะเป็นการแบบ ยิงซอมบี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะเกมมันก็บอกแล้ว
ไม่ส่วนใหญ่ครับเพราะตัวเกมมันก็บอกอยู่ว่าป้องกันซอมบี้นะ
ใช่ เป็นซอมบี้อย่างเดียวเลย แล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ยก็จะมีเป็นแมตช์แมตช์นะครับผม คือเราจะผ่านด่านหนึ่งด่านสองเนี่ยใช่
เป็นเวฟนะฮะ จะถามว่าว่าทำไมผมรู้ฮะเพราะผมไปอ่านคร่าวๆแล้วใน คำแนะนำเกมนะฮะ
ใช่ มันจะมี
เนี่ยข้อมูลเกมนะฮะ
ใช่ครับผม ก็สามารถไปหาดูกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็ อุ้ย คือตอนเนี้ยเราก็กำลังอยู่ในช่วง
ตอนนี้ ราคาเกมของเกมนี้ก็ ไม่สูงมากครับ สี่สิบเก้าบาทนะฮะ
ใช่ ไม่ แต่ผมอยากมาแจกเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีเป็นแพ็คอะไรพวกนี้ไง ก็อยากจะเอาลองเอามาแจกกันดูนะครับผม มีหนึ่งชุด หนึ่งชุดเท่านั้นนะครับผม แจกเกม มีชุดหนึ่งนะฮะ ถามว่าเกมนี้มัน เฮ้ย ถูกก็ถูก มาแจกทำไมเงี้ยก็ มันจะเอาไงเดียคือผม คือแบบ อ่า อาจต่อไปอาจจะมีเริ่ม เริ่มมีราคาเริ่มขึ้นเลยนะฮะ คงจะมีนะ ต้องรอดู
อ่าใครที่ ประสบปัญหาเดียวกับผมนะฮะเล่นเกมไม่ได้หรือยังไงนี่ผมก็ต้องหาวิธีแก้เอาเองนะฮะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่รู้อะ คือมันมีวิธีของมันยังไงก็ไม่รู้ <coughs> คือมันเป็นปัญหาครับผม นะ
หรืออาจจะเป็นที่เครื่องของคุณเนี่ยอ่ายังไงอะ
อืม ใช่
อะไรเงี้ย รับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้ดูถูกนะว่าคอมคุณไม่แรงไม่อะไร แต่อาจจะมีโปรแกรมตัวเก่าหลงเหลืออยู่นะฮะ
ใช่เพราะว่ามันต้องอ่านเกมแล้วพวกนี้ไง
เลย ลง ไม่ได้
แต่ว่าก็อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามา ขอเข้าเรื่องสาระก่อนวันนี้นะฮะ สาระเราเอาเรื่องสาระการตัดต่อดีกว่า เนาะ
นะฮะ
<coughs> การตัดต่อเนี่ย ผมว่ามันมีหลายคนเลย เกมเมอร์หลายคนประสบปัญหา
เราพูดชื่อชื่อช่วงแล้วไหม
ช่วง
เกิดความรู้เล็กๆน้อยๆกับ VRPG นะฮะ
เออ <laughs> โอ้
วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง ซี จี หรือการตัดต่อวิดีโอนั่นเอง
ครับผม
ซี จี คืออะไรและอะไรคือ ซี จี เอามาฟังกัน
นะครับผมซี
หลายคนสงสัยว่านะฮะ
จีเนี่ย
ซี จี คืออะไรก็คือแต่สิ่งไอสิ่งที่ได้อ่าเดี๋ยวขออ่านกูอ่านสคริปต์ไว้เนี่ย มีหลายคนสงสัยและพยายามตั้งคำถามหาคำตอบหลายๆเว็บนะฮะ แต่สิ่งที่ได้ยังทำให้งงกันไปอีกยาวนาน เอามาทำความรู้จักกับ ซี จี คืออะไรก่อนดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
รู้จัก
พี่นี่พี่นี่พี่อ่านเลยเหรอพี่ไม่ไม่พี่ไม่สรุปเลยเลยเหรอ
อะไร ใช่ฮะ ก็คือเริ่มเริ่มจากในปีคริสตศักราชนะฮะไม่ใช่พุทธศักราชฮะคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มาได้มีการทำคอมพิวเตอร์จำลองภาพเอามาใส่ในหนังเรื่อง World War นะฮะ นะครับ สิ่งนั้นเขาได้เรียกว่า Computer Generate นะฮะ Imagery หรือ จี ซี เอ้ย ซี จี ไอ นะฮะ
ครับผม
จากนั้นก็ได้แพร่หลายมาในหนังอีกหลายๆเรื่อง
ครับผมอย่างหนังเรื่องนี้เลย Toy Story ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นของ
ใช่ครับซึ่ง
นะครับผมคือคือหนังเรื่องเนี้ยทำโดยการใช้ ทรี ดี Computer Graphic System เอ้ยไม่ใช่ System เลยครับซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ครับ
ในการทำขึ้นมาเนี่ยหลังจากนั้นก็ได้มีกลุ่มคนเนี่ยด้านที่มีด้านที่มีอาชีพทางเนี้ยก็ได้เรียกตัวเองว่า ซี จี ไอ Artist Artist นะครับผมก็เกิดเป็น ซี จี ขึ้นมาเลยแต่ ซี จี เนี่ยไม่ใช่มีแค่ ซี จี แบบ Editor ตัดต่ออย่างเดียวนะครับ ซี จี เนี่ยก็ยังจะมีการแบ่งประเภทในแต่ละหัวข้อในแต่ละหน้าที่นะครับผม และเราจะได้รู้เลยว่า ซี จี นี่คืออะไร อย่างเช่นอันแรกเลย ซี จี Work Art นะครับผม หรือว่า ซี จี Movie
Artwork Artwork ไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ครับผม แล้วก็ ซี จี Anime Animation
Animation นะฮะ
Off นะครับผม แล้วก็ ซี จี Picture ซี จี ทรี ดี Art ซี จี ทู ดี Art แล้วก็ ซี จี People นั่นเองนะครับผม
แล้วก็อย่างอื่นเป็นต้น
ซี จี Dream พวกนี้ แล้วก็ในการทำพวกนี้ก็มีการแบบ สืบสวนก็ใช้นะฮะ แล้วก็มีการใช้กราฟิกที่แบบขั้นสูงขั้นเทพแล้วแต่หนัง มันก็แล้วแต่คนด้วยนะคนทำนะครับผม แต่ ซี จี เนี่ยไม่ได้ทำแค่เรื่องภาพนะฮะเขายังแบบ งานที่ไม่เห็นภาพที่ ซี จี ใช้ก็อย่างเช่น ซี จี Audio แล้วก็ ซี จี Music คือเกี่ยวกับเสียงอะฮะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมเสียงเนี่ย ก็ไว้สำหรับแบบว่ามองดูเฉยๆแบบอย่างนั้นนะฮะ ก็สามารถ แบบว่าเวลา ซี จี เนี่ยจะใช้ในหนังฟอร์มยักษ์อย่างเช่นหนังแบบ ขอเอามาขอมาพูดเลยอย่าง Transformer เงี้ย
ซึ่งในเรื่อง Transformer นะฮะ ก็จะใช้เกี่ยวกับโปรแกรมการตัดต่อนี่แหละฮะ ซี จี ในการตัดต่อนะฮะ
ใช่แต่การตัดต่อเนี่ยผมว่าโปรแกรมมันไม่ได้อยู่ไกลหรอกเป็นโปรแกรมตระกูล Adobe อย่างเช่น After Effects เนี่ยมันก็สามารถทำอะไรที่มันแบบ แบบว่าใช่
ยิ่งใหญ่ได้นะ
After Effects เนี่ยทำหนังฟอร์มยักษ์ได้เลยนะ
โอ้ amazing นะฮะ amazing
โอ้ amazing amazing เนี่ยคือในหนังที่แบบว่าสุดยอดอะถ้าเกิดเราเราคิดเราคิดที่จะทำและฝึกนะมันก็สุดยอด After Effects นี่ผมว่าสุดยอดเลย
นะแต่ไม่ใช่ปรากฏ After Shock นะ After Shock มึงไปไกลเลยฮะ
เออเออเอออันไปไกลเลยครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเข้าอีกเรื่องดีกว่าอันนั้นเป็นเรื่อง
<laughs>
ซี จี เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหลอนๆกันดีกว่ามา คือมันจะมีประเด็นเรื่องหนึ่งเออพี่เพลงรู้จักนี่ป่ะเอาลาดอะ
รู้จักครับ เป็นเกมเกมหนึ่งฮะที่ผลิตขายใน Steam นะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นของค่ายอะไรนะ
ฮะ ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
Ubisoft ปะ อันนี้ไม่ได้เตรียมทำอันนี้ไม่รู้จริงนะฮะ
นะฮะซึ่งของค่ายอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อน
ซึ่งปกติเมื่อคุณเล่นเกมออนไลน์แล้วคุณจะรู้สึกหลอนอยู่แล้ว แต่ในเมื่อคุณมารู้ว่าเขาจำลองมาจากสถานที่จริง
ใช่ครับผม
คุณก็จะยิ่งน่ากลัวไปอีกทีเดียวนะฮะ
คือเอาร้านเนี่ยเป็นเราอาจจะเห็นมีสถานที่เนี่ยโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยแต่จริงๆมันเป็นโรงพยาบาลที่มีจริงนะ
ใช่ มันเป็นของจริงครับผม
ใช่ครับมันเป็นโรงพยาบาลที่มีจริง
ซึ่ง ที่ เอ่อ ยังไงดีอะ มีอยู่จริง
ใช่ คือก็ทำให้เราแบบว่าหลอนนะผมว่าเอาร้านเนี่ย
แน่นอน แค่แค่เล่นก็น่ากลัวแล้วอ่ะ
เขา อืมใช่เอาร้านมันก็โอ้ยทำทำให้เราได้เข้าถึง อะไรพวกนี้เยอะเลย
ใช่ฮะ ซึ่งในรูปรูปของ โรงพยาบาลฮะ ก็จะเป็นแบบเป็นซากเป็น เอ่อพังหมดแล้วฮะ เป็นชำรุดนะ
ใช่
เหมือนในเกมเป๊ะเลยนะฮะ
อือฮึใช่ก็แบบแต่ว่าโรงเราบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยเมื่อหลายปีเนี่ย เมื่อหลายปีมาก่อนเนี่ยเขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยในปีหนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อสี่สิบกว่านะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดเก้าเอ้ยสี่สิบเจ็ดนะน่าจะ เพราะปีนั้นเนี่ยได้เหมือนมีการแบบ เออสี่สิบห้าครับผมเออได้มีองค์องค์การชื่อหนึ่งว่า โอ เอส เอส นะครับผมได้ทำการเป็นโครงการขึ้นมาเลย นะผมได้เริ่มปฏิบัติการทำการสรรหานักวิทยาศาสตร์จากนาซีนะครับผมเยอรมนีเพื่อนำมาวิจัยสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา
หลังจากนั้นค่ะองค์การนาซาก็ได้ส่งยานอพอลโล
นะครับผม
สิบเอ็ด
เออใช่ครับเออจุ้ยนั่นมันไม่ใช่แล้วพี่มันไปดาวอังคาร
ไปบนดวงจันทร์ อืม
โอเคและโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้เป็นโรงพยาบาลนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อ พวกอาชญากรรมนะโรคจิตที่จัดตั้งขึ้น จากสามวินักวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะฆ่า ที่กำลังฆ่า โดยผู้ป่วยที่ไม่รู้จักนะครับผมฆ่าผู้ป่วยที่ไม่รู้จัก เจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งให้หนีและยุติกิจกรรมทั้งหมดนะครับผม ต่อมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด สิบ เจ็ดสิบเอ็ด ที่นี่ก็ได้ถูกปิดลงนะฮะ เนื่องจากสาเหตุก็ รู้กันอยู่
นั่นแหละฮะฆาตกรรมนะฮะ
ใช่ครับผม แต่ต่อมาในปี
ซึ่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ นะครับผม ริชาร์ด ก็ได้ทำการสั่ง สั่งผู้หมวดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะถูกทำลายขนาด ขนาดเล็กจำนวนของเออ๋อเป็นเป็นไฟล์เอกสารทั้งหมดเนี่ยจะถูกทำลายขนาดเล็กจำนวนของเอกสารที่จะรอดกำจัดจากการไปทั่วพยาโรงพยาบาล นี่คืออะไรครับผม สคริปต์มันมั่วปะเนี่ย คือที่รู้คือเนี่ยมันเป็นการทำลายตัวไฟล์ รู้สึกเหมือนไฟล์มันแบบ มันจะเป็นเกี่ยวกับโครงการนี่แหละ ซึ่งเอาลาก็เอาเรื่องนี้มาใช้นะฮะ
ซึ่งเอาละฮะก็จะเป็นเกมยังไงอะเกมผีนะฮะแนวแบบโรงพยาบาลบ้าอย่างเงี้ยซึ่ง หลายๆเกมเนี่ยได้เอามาทำออกเป็นหลายๆเกมแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยเกมมาแรงเลยฮะ
ครับ ผม
The Evil Within นะฮะ
โอ้โห
โอ้เนี่ยนี่นิ่งแรงเลยฮะ
ใช่
คือ พี่เอกนี่ยังแทบไม่รอดแล้วถ้าคุณไปเล่นเองคุณอาจจะไม่รอดก็ได้ฮะ
ใช่ครับผม
ผมยังไม่รอดเลย
เออแต่ในโรงพยาบาลเอาลาเนี่ยข่าวล่าสุดคือปี
ห้องโลด
สองพันเก้า นะ คลินิกนี้ได้กลับมาเปิดอีกครั้ง Compilation เป็นซึ่งเป็นเนี่ย เป็นเวลาที่หายไปหลายหลายปีต่อไป ได้ดำเนินการทดลองสิ่งที่ผิดกฎหมาย ในผู้ป่วยที่มีอุป อุปอุปสงค์เพื่ออย่างเดียวเป็นคือกำไร ทุกคนหวังที่จะได้กำไรครับผม เอาผู้ป่วยมาทำเรื่องที่ผิดกฎหมายทำทดลอง ก็ นี่แหละเอาลาก็เลยเอาเหมือนเอาประเด็นเนี่ยเอามาลงนะฮะ โอ้ก็ถือว่าหลอน
ใช่ ซึ่ง ในตอนก่อนตอนเล่นเกมเอาล่าเนี่ย คุณคงเห็นแล้วนะฮะว่าจุดเกิดเราอยู่ที่ไหนอยู่ในคุกนะฮะไม่ได้อยู่ในห้องพยาบาล ซึ่งในคุกนั้นอ่ะเดินขึ้นไปเนี่ยมันรู้สึกจะเป็นห้องทดลองใช่ไหมแทน
อืม ใช่คือมันก็เอาลาดนะ
ใช่ปะ
เกิดในคุกเหรอ
เออ อืมคุกใต้ดินไง
อืม อ๋อ ใช่ก็ก็ถือว่า ตรงนั้นก็จะเป็นจุดน่ากลัวของเกมเลย เอามาเดี๋ยวเรากลับมาที่กิจกรรมดีกว่ามา เนาะ
อืม
เดี๋ยวกิจกรรมแจกเกมครั้งนี้นะขอเป็นแจกนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดช่วงปิดช่วงดิอ่าแล้วครับก็หมดกันไปแค่นี้กับช่วงเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆกับ VRPG
ครับผม อะไร
ครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมาให้พูดพูดไว้คุณฟังอีกเราคอยดูกันเอ่อสัปดาห์หน้าครับผม
ครับเกิดในคุกเหรอเฮ้ยเสียง
เออ
ก็ต่อไปนะครับจะเป็นการแจกเกมนะครับผม ซึ่งเกมที่เราจะมาแจก
แจกเกมแล้ว ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ว่ะ
<laughs> ซึ่งเกมที่เราจะเอามาแจกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
จริงๆเกมนี้ก็เป็นเอ่อ
โอ้ย
ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ ก็อย่างที่พูดไปนะฮะ ใครเล่นไม่ได้ก็ <laughs> ไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือ ผมก็ไม่รู้จะหาความช่วยเหลือจากใครนะฮะ
โอ้ เออใส่มุกหน่อย <laughs> โอเค คือเนี่ย บางทีเนี่ย ไอเกมที่เราจะแจกก็ เยอะดังซอมบี้นะครับผม Defense เกมเนี่ยถามว่ามันเป็นไง คืออยากได้เกมนี้นะฮะ คือเราไม่ต้อง ผมว่าไม่ต้องตอบคำถามดีกว่ามา เดี๋ยวเราใครมี Steam ผมบ้าง ใครมีก็สามารถ
ผมครับผมผมมีผมมีผมมี
ใครมี Steam ก็สามารถ add มาได้ เดี๋ยวเขียนข้างล่างใต้ description เดี๋ยว
ผมมีครับผมมีผมมีผมมี
อะไร
ผมมีครับผมผมมีผมมี Steam พี่ผมมี Steam เยอะ
เฮ้ย นะครับผม Steam ชื่อ VRPG นะฮะ add มาได้ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม ผู้โชคดีนะฮะ แบบว่าจะได้มา เขาเรียกว่าอะไร จะได้มาแบบว่ามาแจก
ร่วมสนุกกับเรากันฮะ
ได้รับเกมใช่ กลับผมจะสุ่มนะฮะ หรือไม่ก็แชร์ แชร์คลิป แล้วผมจะสุ่ม ผมจะทักไปทางข้อความนะ แล้วก็
เดี๋ยวๆทักทักไปทางครับไม่ใช่ทักไปตางครับผม
เออครับผม ทักไปทางข้อความนะฮะ
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โห
นี่ อย่าลนครับอย่าลน
หล่นนานแล้ว
ทำไมทำไมกูเล่นไม่ได้อะทำไมเล่นไม่ได้กูก็เสียเสียตังค์ซื้อมาแล้วโอ้โหทำไงดีเนี่ย
หืม
เสียไปตั้งสี่สิบเก้าบาทแม่งแล้วแล้วแล้ว Steam Wallet เหลืออยู่สี่บาทเนี่ยจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยไม่ได้ อ้อ เครียดเลย
เดี๋ยวต่อต่อไปเนี่ย
ช่างแม่งเหลือตังค์เก็บอีกร้อยหนึ่ง
จะต่อไปเราพูดถึง เรื่องอะไรดี อ่ะแจกเกมก็คือ
ช่างแม่งเหลือตังค์เก็บอยู่ร้อยหนึ่งฮะ
ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้คือประมาณห้าสิบบาท
ซื้อใหม่ได้
นะครับ ก็ขอ
สี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอ
เอ้ยห้าสิบ เออ ใช่ ใช่เหรอ
อืมสี่สิบเก้าบาท
อ๋อ นะครับ ก็สะก็แจกเกมครั้งนี้ก็ นะ เดี๋ยวผม add Steam มาก่อน แล้วผมจะสุ่ม นะ ไม่ผมจะเอาคลิปเนี่ยลงเฟซ Facebook ผมก็อยู่ข้างล่างนะ เข้าไปปุ๊บกดแชร์ เดี๋ยวผมทัก inbox ไปเอง
VRPG Channel
แค่นั้นแหละ ก็สามารถทำกิจกรรมนี้ได้แล้วนะฮะ ก็ ก็ถือว่า
เฮ้ยต้องไม่ใช่ไม่ใช่ทำดิต้องเข้าร่วมกิจกรรมดิ
ง่ายนะ ใช่ เข้าร่วม ก็อาจจะมีการคัดอะไรพวกนี้ก่อน ครับ
นะฮะ คัดนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะเป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะฮะและสองสามฮะแปลว่าตัด
เอ อไม่ต้องแล้วพี่
คัดคัดคัดนะฮะคุณคงรู้ดีนะฮะ
โอเค โอเค เดี๋ยวขอลงไมค์ก่อน วันนี้ขอเร็วหน่อย วันนี้วันอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวเจอกันวัน ศุกร์นะ นะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวตอนจบนี่ขอจบด้วยเพลงเลยเนี่ยเออเพลงอะไรดีวะ
See you again yesterday.
เอาขอเพลงเป็นเพลงทรจิตไปเลยปะ
ยังแค่ได้ยินเสียงเธอที่ฉันต้องมนมันหวานจนไม่รู้
โอเคครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับผม
เออเออพูดวนไปวนมาเนาะ
<laughs>